สวัสดีค่ะ วันนี้ต้มจืดหน่อไม้นะคะ หมูสับนะคะ นี่นะคะ กำลังเคี่ยวให้เขาเปื่อยๆกันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้มจืดหน่อไม้หมูสับนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหมูสับ เคี่ยวเขาเยอะๆก่อนนะคะ ก็เป็นเมนูแนะนำนะคะของเรานะวันนี้ ต้มจืดหน่อไม้หมูสับค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้า นี่ค่ะ หน่อไม้เปื่อย เราจะปิดแก๊สแล้วนะคะ จะตักใส่ถ้วย นี่นะคะ หน่อไม้สดนะคะ นี่นะคะใส่นี่เลย พร้อมเสิร์ฟแล้ว เป็นหมูสับนะคะ ร้อนๆเลยกินช่วงเช้ากลางวันเย็นนะคะ อากาศฝนตกนี้ กินแบบว่า ร้อนๆอุ่นๆร่างกายให้ร่างกาย ดีขึ้นแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้จ้า หมูสับนะคะหมูสับ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ นี่ค่ะหน่อไม้หมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีเครื่องปรุงหน่อไม้นะเอาไปต้มก่อนนะคะแล้วก็หมูสับเครื่องปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปนะคะก็ออกแซ่บๆอร่อยๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ